แล้วเราได้เครื่องสูบน้ำตั้ง <laughs> ขอบคุณครับประสบผลสำเร็จนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับแฟนเพลงของครูนกเอี้ยงนะครับในช่องนกเอี้ยงเสียงทอง Channel นะครับวันนี้นะครับเราจะทำอะไรกันนะครับสืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับครูนกเอี้ยงทำ Air Lift นะครับอ่า อ่าเพราะว่าเครื่องสูบน้ำนะครับในบ่อปลาคราฟของครูนกเอี้ยงมันเสื่อมคุณภาพแล้วนะครับแต่ว่ามันยังทำงานได้อยู่แต่ว่าคุณภาพมัน drop ลงนะครับถ้าจะซื้อใหม่นะครับเครื่องสูบน้ำนะครับราคาที่มันอายุคงทนยืนนานแล้วก็มีศักยภาพในการสูบน้ำได้ดีนั้นดูใน YouTube แล้วนะครับต่ำสุดคือค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทนะครับพอคุณนกเอี้ยงทำเมื่อวาน Air Lift นะครับทำ Air Lift ด้วยตัวเองนะครับแบบง่ายๆนะครับลงทุนไปประมาณ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทนะครับแต่ว่า ประสบผลสำเร็จนะครับแต่ว่ากำลังน้ำมันน้อยเกินไปนะครับก็เลยไปดูใน YouTube ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็เลยมา รู้เทคนิคนะครับว่าอ๋อจริงๆแล้วเราข้ามขั้นตอนนะครับเรา ข้ามขั้นตอนแบบใดแบบหนึ่งไปทีนี้เรามาลองกันว่าถ้าเราอยากจะได้กำลังน้ำที่มากขึ้นนะครับเราจะทำแบบไหนกันนะครับเดี๋ยวครูนกเอี้ยงจะแปะภาพคลิปกำลังน้ำที่ทำ Air Lift เมื่อวานไว้หลังจากพูดประโยคนี้จบ ทุกท่านครับสรุปแล้วว่าเราทำ สำเร็จ เราทำ Air Lift สำเร็จ เราลงทุน สี่ร้อยสามสิบสอง บาท กลับมานะครับ Air Lift ในชุดที่สองของนะครับท่อสองนิ้วนะครับท่อสองนิ้วนะครับท่อสองนิ้วที่อยู่หลังบ้านคุณนกเอี้ยงมีเยอะคือตอนนี้ท่อ พี วี ซี อยู่หลังบ้านคุณนกเอี้ยงนี่มีทุกขนาดนะครับอ่าเพราะว่าบ้านคุณทำนาปังนาปีแล้วก็ปลูกหญ้าปลูกดอกไม้นะครับครอบครัวเราทำเกษตรกรรมพวกวัสดุ พี วี ซี นี่จะมีเยอะมากๆนะครับนี่คือของเก่าของเก่าซึ่งมันมีต่อข้องออยู่แล้วนะครับอยู่ใน YouTube เขาบอกว่าให้เอาสามนิ้วแต่คุณนกเอี้ยงมีท่อสองนิ้วนะครับแล้วก็ต่อ ก็งอนะครับท่อนี้ขนาดสองนิ้วมีตัวครอบนะครับ สองนิ้วคู่ครับเป็นตัวต่อตรงสองนิ้วครึ่งนะครับโดยเจาะรูเพื่อที่สายออกซิเจนนะอ่านอกจากนั้นแล้วนะครับก็จะมีเส้นครับแล้วก็จะตัวดินน้ำมันนะครับเพื่อ รั่วนะครับแล้วก็จะมีเครื่องมืออีกอันนึงก็คือสว่านสว่านอยู่ในเอ่ยนะครับอ่ะสว่านนะครับนี่คือสว่านครับอ่า ขั้นตอนแรกนะครับก็ต้องทำการ mark ก่อนนะครับว่าเราจะให้ตัว Air Lift จุดของ Air Lift มันอยู่ตรงไหนนะครับคุณนกเอี้ยงก็กะไว้ประมาณนี้นะครับน่าจะอยู่ต้นๆนะครับของ ของ ของตัวท่อนะครับก็ต้อง mark ไว้นะครับอ่ะ mark ไว้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับก็ต้องทำการ ตีตารางนะครับเพื่อเจาะ เจาะท่อนะครับออกซิเจนนะครับประมาณนี้นะครับเจาะสลับกันไปนะครับ ประมาณนี้ครับ mark ไว้นะครับ mark จุดไว้เรื่อยๆนะครับ พักก่อนก็ได้นะตะกล้องครับ เอายัง ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็ mark จุดไว้แล้วเรียบร้อยนะครับจุดที่จะเจาะสว่านนะครับเพื่อให้ออกซิเจนเข้าไปใน ตัวท่อนะครับ อ่าก็มาเจาะรูกันนะครับ เรา mark ไว้แล้วนะครับ อ่ะพอ ผู้ชมครับครูนกเอี้ยงนะครับเจาะนะครับท่อสองนิ้วนะครับด้วยสว่านเสร็จแล้วนะครับตามจุดที่ mark ไว้นะครับแล้วก็ เราก็จะนำท่อสองนิ้วครึ่งนะครับซึ่งเจาะ รูเพื่อใส่สายออกซิเจนเข้าไปแล้วนะครับ สวมเข้าไปนะครับสอดเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับแล้วเราก็ทำการ ล็อกอากาศนะครับโดยการเอา จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ใน YouTube น่ะเขาใช้ ข้อต่อนะครับซึ่งตัด ให้มันมีขนาดใดขนาดหนึ่งนะครับแต่คุณนกเอี้ยงน่ะ เนื่องว่าเราเรามีท่อแบบนี้แต่อยู่ที่ร้านค้ามัน อยู่ที่ร้านไอ้ขายวัสดุก่อสร้างวันนี้มันไม่มีไซส์ที่เราต้องการนะครับแต่เราต้องการ ใช้งานแล้วนะครับกับ ของเราเราก็เลยคุณนกเอี้ยงก็เลยอ่ะใช้ เห็นมองมองเห็นข้างในไหมเราใช้สายอากาศนะครับ ล็อกอากาศเองนะครับอ่ะอีก ด้านหนึ่งครับ อีกเส้นหนึ่งตัดไว้ เราก็จะใช้นะครับสายอากาศนะครับแล้วก็ ดินน้ำมันนะครับ มาเป็นตัวช่วยในในการล็อกอากาศนะครับ รู้สึกว่าจะยาวเกินนะเนี่ย เข้าแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ได้แล้วนะครับทีนี้เราก็จะทำการอุดอีกรอบหนึ่งนะครับโดยการใช้ดินน้ำมันนะครับดินน้ำมันนะครับ อุดอุดยัดยัดนะครับยัดยัดอุดอุดนะครับ เพื่อไม่ให้อากาศมันรั่วนะครับ พอก่อนมาช่วงขั้นตอนเกือบจะสุดท้ายแล้วนะครับอยู่ในช่วงเชื่อมต่อวัสดุต่างๆนะครับเนื่องจากว่าเราไปซื้อ พี วี ซี ที่มัน ไม่ได้วัดกันมานะเรากะเอานะครับแล้วเราก็ชะล่าใจ เกิดเกิดข้อพลาดเกิดขึ้นนะครับ อ่าก็เลยใช้เทคนิคนะครับในการเชื่อมอุดปะนะครับ อ่าโดยการใช้ดินน้ำมันยึดนะครับแล้วนี่เราก็ยึดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะ ยัดท่อออกซิเจนใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำกะ ปล่อยให้นางทำงานนะครับโอเคครับครับเราประกอบ Air Lift ชุดที่สองของคุณรุ้ยเสร็จแล้วนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้ครับท่อสองนิ้วนะครับแล้วก็นี่สองนิ้วครึ่งท่อต่อตรง นะครับอ่าสองนิ้วครึ่งนะครับอ่าแล้วก็คือคุณนุกเอี้ยงผิดพลาดนะครับในเรื่องของระบบการเชื่อมต่อนิดนึงก็เลยใช้ดินน้ำมันเป็นตัวเชื่อมนะครับแต่แต่เรามาดูคุณภาพกันว่านะนางจะไหลแรงขนาดไหนนะครับอ่ามาดูกันนะครับ แรงมากนะครับคือเราได้น้ำที่มันไหลแรงกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เยอะกว่ากว่าเดิมครับ เยอะกว่ารอบแรกนะครับอ่ะมาดูรอบแรกกันนะนี่คือเครื่องตัวที่ที่ สอง ตัวแรกของครูนะครับอ่ะไหลไหลต่างกันยังไงนะครับจะมาดูกันนะครับ เห็นไหมครับต่างกันไหมครับ ตัวที่สองเนี่ยไหลแรงกว่ามันเห็นต่างไหมอยู่ในวิดีโอเห็นไหมครับจะไหลแรงกว่านะครับเนี่ยแล้วก็เยอะด้วยนะครับดูสินะครับ อันนี้คือ Air Lift นะครับตัวนี้ตัวนี้ลงทุน สี่ร้อยสามสิบสอง บาทเพราะว่าข้อต่อเยอะนะครับ และแต่ได้กำลังน้ำน้อยมากนะครับ แต่ตัวนี้ลงทุนเท่าไหร่ครับรู้ไหมครับ ลงทุนแค่ห้าสิบบาทเพราะคุณต้องไปซื้อตัวนี้เพิ่มนี่นี่ยี่สิบกว่าบาทนะครับแล้วก็ดินน้ำมันประมาณสิบห้าบาทเพราะสามก้อนก้อนละห้าบาทนะครับแล้วได้กำลังน้ำเยอะกว่านะครับแล้วไม่ซับซ้อนด้วยนะครับเราได้กำลังน้ำเยอะกว่าดูตัวนี้สิ หน่อยเดียวเองแพงด้วยสี่ร้อยสามสิบสองบาทนะครับ ภูมิใจมากๆเลยเราทำ Air Lift ได้อีกแล้ว เดี๋ยวผมจะรื้อระบบนี้ทิ้งผมจะมาใช้ระบบนี้แล้วเราได้เครื่องสูบน้ำตั้ง <laughs> ขอบคุณครับประสบผลสำเร็จนะครับ